Take me back.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Review งานกันนะครับตัวที่เราจะมา Review วันนี้นะครับเป็นงานที่ขายมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับขายมานานพอสมควรละเรามีโอกาสหยิบออกมานะครับแล้วก็เอามา Review ให้เพื่อนๆดูนะครับกล่องนี้นะครับเป็นGunpla 40 ปีนะครับผมเป็นชุด Memorial Set นะครับผม กล่องนี้จะมีลักษณะสำคัญนะครับตั้งแต่หนึ่งมันคือความเป็นความที่รวมเอานะครับ สเกลของ1:144เนี่ย นะครับทั้ง3รุ่นที่ถือว่าดีที่สุดนะครับ ถือว่าดีที่สุดในแต่ละรุ่นแล้วกันนะครับผมตัวแรกนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นมุมสุดมุมซ้ายสุดเนี่ยก็คือ 1980 นะครับก็จะเป็นความเป็น First Grade นะครับเกรดแรกเลยนะครับที่BandaiผลิตGunplaขายเป็น model plastic kit นะครับ ตัวที่2นะครับเป็น High Grade นะครับ HGUC นะครับผม1/144 Gundam RX-78 นะครับกล่องนี้เป็นเวอร์ชั่นHigh Grade ตัวแรกนะครับผม เป็น High Grade ตัวแรกนะครับจะไม่ใช่ตัวรีวายนะครับจะเป็น High Grade ตัวแรกเลยนะครับที่วางขายในปี 2001 นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ปี 2010 นะครับผมก็วางจำหน่ายตัว Real Grade นะครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น3รอบปีนะครับที่เป็นการวางขาย RX-78 ทั้ง 3 รุ่นนะครับผม แล้วก็ในปีที่Gunplaนะครับ Gundam ครบรอบ 40 ปีนะครับกล่องนี้ก็เลยถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้นักสะสมได้สามารถเก็บสะสมความทรงจำ 40 ปีของ Gundam นะครับผมอันนี้ ซึ่งแต่ละอันนะครับจะมีความพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกเรื่องของ การวางขายแต่ละช่วงปีแล้วนะครับก็ยังมีลักษณะพิเศษตั้งแต่ตัวเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับที่ Bandai สามารถทำได้ในแต่ละช่วงปีเนี่ยใส่เข้ามาในนี้ด้วยนะครับผมเหมือนกับเราจะเห็นด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีตั้งแต่1พลาสติกธรรมดานะครับ พลาสติกที่เป็น Metallic นะครับผมเป็นไทเทเนียม เป็นGloss Inject นะครับผมแล้วก็เป็น Solid Clear นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดที่แน่นอนว่าถ้าใครสะสมGunplaในพวกแบบพวกตัว limited พิเศษเนี่ยพวกนี้จะมีให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นรูปของโรงงานนะครับตรงนี้เป็นรูปโรงงานแล้วก็จะมีรูปของลักษณะของ First Grade นะครับเวลาประกอบเป็นยังไง High Grade แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นตัว Real Grade นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับผม ในกล่องนะครับ ผมขออนุญาตเอาวางไว้อย่างนี้เลยละกัน ในกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผมห่อแรกเลยผมจะให้ดูก่อนนะครับห่อที่1เนี่ยนะครับมันจะเป็นแผงของ First Grade นะครับผมแน่นอน First Grade เนี่ยFirst Grade i78 เนี่ยครับ Gundam เนี่ยจะโดยปกติเนี่ยมันจะมี2แผงนะครับก็คือแผง A กับแผง B นะครับผมอันนี้แต่อันเนี้ยก็นะครับในการผลิตตัวเนี้ยเพื่อให้มันใส่กล่องได้ง่ายขึ้นเขาก็เลยผลิตออกมาเนี่ยเป็นแผงเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครได้ซื้อ First Grade จริงๆเนี่ยมันจะเป็น2แผงนะครับผมอันนี้ ลักษณะก็จะดู ตามเขาเรียกตามเทคโนโลยีนะช่วงเวลานั้นนะครับมันก็จะดูแบบอวบๆหน่อยเนาะแล้วก็แน่นอนการแยกสีการที่ แยกคุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับงานรุ่นปัจจุบันนะครับผมแต่ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นไปตามเทคโนโลยีอันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ First Grade นะครับผม ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ แผงที่เป็น High Grade นะครับอันนี้เป็น High Grade กับอันนี้นะครับ High Grade จะมี2ห่อนะครับในอันนี้ ในกล่องนี้นะครับแบ่งออกเป็นอันนี้ห่อที่1นะครับ ห่อที่1เนี่ยจะเป็นตัวแผงชิ้นสีขาวซึ่งเป็นชิ้นของสี Titanium Finish นะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะของ Titanium Finish นะครับก็คือ Silver พ่นแล้วก็มีพ่นขาวทับนะครับ ก็จะได้ feel สีแบบประมาณนี้นะครับเหลือบเงา นะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูห่อต่อมาครับห่อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Metallic นะครับผม ในส่วนของ Metallic นะครับอันนี้แผง PC ผ่านไปก่อนอันนี้ก็จะเป็น Metallic นะครับผมนี่อันนี้ Metallic Red นะครับ Metallic เหลือง Yellow นะครับผม Metallic สีน้ำเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสี Metallic นะครับผม แล้วก็ในส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของพวกแผงสีดำนะครับก็จะมีความเงาในแบบ Metallic นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นในเงาสะท้อนของแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ High Grade นะครับต่อไปเรามาดูแผงของ Real Grade Real Grade เนี่ยก็จะมีทั้งหมด นะครับตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแผงเด่นสุดนะครับถ้าใคร ได้ประกอบพวก High Grade ของ i78 ไปอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นกล่องแรกเนี่ย จุดเด่นของ Real Grade ก็คือแผง B นะครับมันคือแผงโครงสร้างนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าใครได้ประกอบงาน Real Grade เนี่ยแผงเนี้ยแทบจะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของแผงแต่ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่าพอเป็นงานช่วงหลังนะครับของการผลิตของการออกแบบ Real Grade เนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้ใช้แผง B แล้วนะครับผมแผง B จะเหลือใช้แค่นิดหน่อยนะครับ แต่จะไม่แบบขึ้นมาเป็นโครงสร้างแบบนี้ทั้งตัวแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาดูห่อถัดมานะครับ มีดเราไปไหนโอเค ห่อถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโครงใน สีโครงในเนี่ยก็เป็นสีเทานะครับแล้วก็พ่นเคียงเงามานะครับให้มันเงาขึ้น นะครับผมอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแผงโครงในเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสีเทาที่เป็นอีกโทนหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าเทาอันนี้มันไม่เท่ากัน นะครับเทานี้จะออกไปทางน้ำตาลนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นเคียงเงาเหมือนกัน นะครับแล้วก็อีกแผงหนึ่งเนี่ยเป็นเทาเป็น dark grey เนาะเป็นสีเทากับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบเงานะครับห่อถัดมานะครับ บิดเราไปเรื่อยๆเลยนะครับ ห่อถัดมานะครับก็จะเป็นแผงสีขาว ซึ่งสีขาวเนี่ยนะครับสีขาวตามข้อมูลที่ให้ไว้เนี่ยมันก็ยังเป็นส่วนของ Metallic นะครับ Metallic Inkjet ก็คือฉีดสีอันนี้จะฉีดสีขาว Metallic เข้าไปในเนื้อพลาสติกนะครับเราก็จะเห็นความวาวของเนื้อพลาสติกที่มันขาวกว่าปกตินิดนึงเหมือนติดออกไปทางมุกๆหน่อยนะครับอันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น Solid Clear Solid Clear ก็คือแผงใส ใสแบบไม่มีสีนะครับอันนี้ก็เป็น Solid Clear ใสแบบไม่มีสี นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นแผงสีขาวเหมือนกัน นะครับ โอเคแผงสีขาวเหมือนกันนะครับ D2 ก็เป็น Metallic Inkjet แล้วก็ Solid Clear เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Solid Clear Solid Clear จะมี2แผง นะครับแล้วก็ Clear แล้วก็อันนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น Metallic Inkjet เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นแผง ที่เป็นแผงรวมสีซึ่งโหรวมเทคโนโลยีไว้เหมือนกันนะครับก็คือ Metallic Inkjet นะครับผมแล้วก็ Clear Red นะครับผมเป็นแผงสี clear ใสสีแดงนะครับแล้วก็ Metallic Inkjet นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งหมดของกล่อง 40 ปี Memorial Set เนี่ยนะครับที่เราเปิดให้ดูตอนนี้เราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยคือเทคโนโลยีจริงๆนะครับเทคโนโลยีทั้งหมดทั้งมวลที่Bandai สามารถทำผลิตในช่วงเวลาของ การวางขายสินค้ามาตลอด 40 ปีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนใบประกอบนะครับใบประกอบก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็คือใบประกอบทั่วๆไปเหมือนกันนะครับตามใบประกอบปกตินะครับผมอันนี้ไอ78นะครับโอ้ย กล้องเคลื่อน แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็น First Grade นะครับผมอันนี้ก็เป็นแผงทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลของ ตัวแผงที่เรา Review ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปประกอบทั้ง3ตัวนะครับแล้วเรามาดูกันตอนท้ายนะครับว่างานออกมาเป็นยังไงบ้างครับผมไปประกอบกันเลยครับ
I was once just like you, no, I was once just like you, I was once just like you.
ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับGunpla 40 ปี Memory Set นะครับผม Memorial Set เนาะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับกล่องนี้จะประกอบไปด้วย i78 ทั้งหมด 3 เครื่องนะครับแบ่งออกเป็นเครื่องแรกนะครับก็คือของปี 1980 นะครับผมก็จะเป็นตัว First Grade นะครับ ลักษณะของ First Grade เนี่ยก็เหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือมันไม่ได้มีดีเทลรายละเอียดอะไรมากนะครับสียังคงเป็นแบบต้นฉบับเดิมๆเลยนะครับตัวนี้เขาฉีดมาก็คือเป็นสีขาวอมเขียวอยู่แล้วนะครับซึ่ง สี Gundam เนี่ยช่วงแรกของการฉีดพลาสติกก็จะประมาณนี้ตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเทคโนโลยีเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีการใส่เทคโนโลยีใหม่มานะครับฉีดเหมือนเดิมเลยก็คือฉีดมายังไงเป็นอย่างนั้นนะครับสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครเคยประกอบGunplaเมื่อปี 1980 เนี่ยนะครับหรือ 40 ปี 45 46 ปีที่แล้วอ่ะ นะ43 4 4นะครับก็เราจะรู้เลยว่าGunplaยุคแรกๆอ่ะมันขยับได้ไม่เยอะหรอกครับมันก็ประมาณนี้แหละนะครับสมัยนั้นเนี่ยถือว่าว้าวมากแล้วแหละ30 ปีที่แล้วกับการที่แบบหุ่นยนต์ขยับได้ขนาดนี้ราคาขนาดนี้นะครับแล้วก็ต้องมาทำสีเองด้วยนะครับก็จะเป็นชุดแรกๆที่แบบ มันก็เป็นความสุขแบบหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาของการที่ ตอนนี้เราเหมือน time machine แล้วกัน ก็คือเราอยู่ยุคปัจจุบันแล้วเราต้องมาต่อหุ่นที่เป็นเทคโนโลยีเก่าเนี่ยแน่นอนความเหนื่อยนะครับ ต้องยอมรับก่อนว่าความเหนื่อยของการแบบประกอบหุ่นเก่าเนี่ยก็จะมีอยู่แล้ว อย่างตัวเนี้ยมันเหนื่อยอะไรบ้างแน่นอนกว่าตัวเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือมันทำเสร็จหมดละ กว่าที่จะเสร็จอะครับ ผมต้องอุดนะครับ ติดกาว เพราะตัวนี้ต้องยอมรับก่อน มันประกบไม่ได้นะครับ มันต้องใช้กาวเหมือนกันพาเหมือน model plastic kit รุ่นเก่าเนาะก็คือมันต้องใช้กาวในการติดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกจุดเนี่ยมันจะมีการติดกาว แล้วก็การหล่อพลาสติกเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าเขาใช้แบบมันเป็นความคลาสสิกในแบบของเก่าแล้วกัน ก็คือมันมีขี้ปลานะครับ มันมีรอยประกบขี้ปลาอะไรเนี่ย เยอะมาก ซึ่งแบบเราตัดเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เราก็ต้องมานั่งอุดขัดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ากว่าจะได้ผิวเนียนเรียบขนาดนี้ อันนี้คือเนียนเรียบที่สุดแล้วนะ มันก็ยังเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ขัดแบบลงลึกรายละเอียดมากนะครับ เพราะตัวเนี้ยตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราไม่อยากทำงานให้มันแบบเหมือนละเอียดจ๋านะครับ แล้วก็เราไม่ได้ตั้งใจจะเอาตัวเนี้ยมาทำสี เพราะฉะนั้นเราก็เลยอุดขัดในแบบที่เรียกว่ากลางๆนะกัน แค่แบบขัดผิวให้เรียบนะครับ ติดกาวหาทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบ ให้ feel ความรู้สึกแบบเหมือนงานเดิมๆนะครับ เทคโนโลยีเดิมๆว่าตัวเนี้ย เหมือนความตั้งใจว่าแบบเหมือนเราได้โชว์เทคโนโลยีครับเป็นไปตาม time skip ของมันก็คือปี 1980 ลักษณะของหุ่นเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ feel แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ First Grade นะครับ ก็ไม่มีอะไรทุกอย่างจะหลวมๆนะครับ ถ้าใครเห็นดูเนี่ยมันจะแบบเหมือนแบบทุกอย่างจะหลวมๆขยับได้ เอาจริงเนี่ยถ้าเทียบระหว่าง First Grade นะครับกับ ตอนก่อนเนี่ยมันมีแจกพวก Sample Grade นะครับของไอ้78อ่ะผมบอกเลย อ๋อ งั้นไปประกอบ Sample Grade นะครับ น่าจะได้งานที่ดีกว่าเนาะถ้าเทียบกับงานยุคปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะของ First Grade นะครับ ความยากอยู่ที่เราต้องมาอุดขัดนะครับผมตรงนั้น โอเค เราผ่าน First Grade ไปนะครับ เดี๋ยวยืนแล้วล้มล้มจนได้ปล่อยล้มไปก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูกันก็จะเป็นปีของ 2010 นะครับ 2010 เนี่ยเป็นปีที่ออกวางขาย High Grade นะครับ1/144 ครั้งแรกนะครับ ซึ่ง High Grade ตัวเนี้ยนะครับก็เป็นกล่อง High Grade เนาะเบอร์แรก แต่นะครับตัวเนี้ยBandai เลือกใส่เทคโนโลยีมานะครับ เพราะอย่างที่ผมเคยอธิบายตั้งแต่แรกแล้วว่ากล่อง 40 ปีเนี่ยมันไม่ได้รวมแค่ model ของ RX-78 ทั้ง 3 ปีของการวางขายครั้งแรกเท่านั้น มันยังรวมเอาเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยของการผลิต Gunpla เนี่ยมาอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวนี้มีเทคโนโลยีก็คือ 1มันมีสี Metallic นะครับนี่เราจะเห็นว่าสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดงพวกนี้เป็น Metallic หมดเลย นะครับ แล้วก็สีขาวจะเป็นสีของ Titanium Finish นะครับผมอันนี้ นะครับ ด้านหลังด้วย นะครับ อันนี้ผมก็ประกอบแน่นอนว่าตัวนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับว่า มันเป็น High Grade รุ่นแรกแล้วก็ไม่ได้เตรียมมาสำหรับการทำ สีไทเทเนียมหรือสีโลหะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแน่นอนปัญหาของการประกอบตัว High Grade ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรอยตัด นะครับ ซึ่งเราจะเห็นชัดอยู่แล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ ตรงรอยประกบเนี่ยเราจะเห็นรอยตัดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราพยายามตัดเฉือนให้แบบดีที่สุดละนะครับ แล้วก็ประกอบ ซึ่งแน่นอนว่าการประกอบ High Grade 1/144 RX-78 เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากนะครับ เพียงแต่มันก็มีเรื่องของตัวสีโลหะเข้ามาเกี่ยว เพราะถ้าเราตัดไม่ดีเนี่ย มันอาจจะกินเนื้อ ถ้าเราตัดไม่ดีมันอาจจะแหว่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องค่อยๆเล็มนะครับ การประกอบของ High Grade 1/144 เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ประกอบง่ายๆ ตัวนี้ผมเน้นเพิ่มนะครับ ก็คือพอผมประกอบเสร็จเนี่ยนะครับ ผมก็พ่น clear นะครับ ตัวนี้เราพ่น clear แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการประกอบดิบเลย เราจะเห็นว่าผมไม่ได้ตัดเส้นนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เดินอะไรเลยนะครับ ให้เห็นแนวดิบๆเลย ตัวเนี้ยผมพ่นสีผมพ่น clear เพิ่มนะครับ เพื่อโปะเขาเรียกไงเคลือบรอยแผลด้วยนะครับ ตัว clear ที่เราใช้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น ตัว clear Easy Clear Extra Gloss นะครับ เป็น Extra Gloss เพื่อให้มันมีความเงามากๆ เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ยพอโดนแสงนะครับ เราจะเห็นแบบเงาสะท้อนของแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนของ High Grade 1/144 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราวางก่อนเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนล้มง่ายอยู่นะครับ ตัวถัดไปนะครับ เราจะมาดูกันก็จะเป็นปี 2010 นะครับ 2010 เนี่ย Bandai วางขาย Real Grade ครั้งแรกนะครับผม เป็น Real Grade นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Real Grade ซึ่งเป็น Real Grade ที่ ใส่เทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังประกอบดิบอยู่ยังไม่ได้ติดอะไร detail และคิดว่านะครับ จะไม่ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับนี่สติกเกอร์ที่เขาให้มาจะไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมอยากโชว์ความคลาสสิกของตัว Real Grade ตัวนี้มากๆนะครับ แน่นอนในเรื่องของการประกอบนะครับ เอาเรื่องการประกอบก่อน Real Grade ตัวนี้ประกอบแล้วรู้สึกยังไงถ้าเทียบกับ ผมประกอบ Real Grade RX-78 ครั้งแรกอ่ะผมรู้สึกว้าวมากกว่านะครับตอนเนี้ยผมประกอบแล้วผมไม่ได้รู้สึกว้าวมากนะครับผมรู้สึกว่ามันหลวมซะด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับสมัยผมต่อครั้งแรกๆเนาะผมว่า Real Grade 1/144 ตัวนี้หลวมนะครับมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าด้วยนิ้วนะครับนิ้วเนี่ย ตัวนี้มีการฉีดนิ้วที่มันแบบเหมือนใช้เนื้อพลาสติกที่มันดูเหมือนแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงทำให้ตัวนิ้วเนี่ยหลุดออกจากเบ้าได้ง่ายนะครับเพราะว่ามือ RX-78 ของ Real Grade มันจะเป็น มือแบบขยับได้เนาะมันก็เลยแบบเหมือนหลุดง่ายนะครับอันนี้จะเป็นแบบจุดเสียอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ประกอบตามสภาพ Real Grade นะครับอาจจะมีหลุดง่ายบ้างอะไรบ้างนะครับหรือดูยวบยวบดูย้วยๆนะครับตามสไตล์ของ Real Grade รุ่น 1.0 ด้วยซ้ำ นะครับผมเดี๋ยวมีเวลาว่างๆเราค่อยมาดูความเป็น Real Grade กันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้นะครับตัวนี้นะครับแน่นอน ตัว Real Grade RX-78 เนี่ยใส่เทคโนโลยีมาถึง3ตัว นะครับต้องยอมรับเลยว่าเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่หนึ่งก็คือเขาใส่เทคโนโลยีของตัวการฉีดพลาสติกแบบ Metallic Inkjet นะครับก็คือฉีดสีโลหะเนี่ยฉีดเนื้อสีโลหะเข้าไปใน เนื้อพลาสติกเลยในตอนที่เขาผสมตัวเนื้อพลาสติกอะครับก่อนที่จะฉีดขึ้นมาเป็นแผงเราจะได้ feel ของสีเนี่ยคนละแบบกันถ้าผมเทียบกับตัว RX-78 นะครับ เนี่ยผมเทียบกับ RX-78 เนี่ยเราจะเห็นว่าความเงาจะคนละแบบกันนะครับผม ความเงาของ RX-78 เนี่ยจะคนละแบบกัน นะครับตัวสี Metallic เนี่ยจะเงากว่านะครับถ้าเราเทียบกับตัว Metallic Inkjet นะครับ Metallic Inkjet เนี่ยจะดูแบบดูมีเงาของโลหะแต่จะไม่เยอะเท่านะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้พ่น clear แล้วพ่นแต่ตัวนี้เลือกพ่นเป็น clear เงาเฉยๆนะครับไม่ได้พ่นเป็น Extra Gloss นะครับพ่นเป็น clear เงานะครับเทคโนโลยีที่2เนี่ยก็คือการใส่ชิ้น clear part clear part เนี่ยจะมี2ตัว นะครับอย่างที่ผมบอกมี เราเรียก Solid Clear เนาะก็คือการใส่ชิ้นสี clear part มี clear 2แบบนะครับ clear แบบแรกเนี่ยจะเป็น clear สีนะครับก็จะมีชิ้นที่เป็นสีแดงเนี่ย สีแดงทั้งหมดนะครับจะเป็นชิ้น clear part สีแดง นะครับเป็น clear part ใส นะครับกับเป็น clear ใสนะครับเป็น solid clear นะครับเนี่ยเราจะเห็นเป็น clear ใส นะครับหลายจุดมากนะครับที่อยู่ในตัวเนี่ยเราจะเห็นต้นหน้าขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับก็จะเป็น solid clear นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับที่เราเห็นนะครับในวันนี้กับการประกอบ Gunpla นะครับซึ่งในส่วนของเซตเนี้ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นความคุ้มค่าระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ากล่องเนี้ยก็ออกวางขาย ในโอกาสครบรอบ 40 ปีนะครับ Memory Set เนาะวางขายตั้งแต่ 2-3 ปีที่ตั้งแต่ปี 2022 สินะครับ ประมาณปีหนึ่งละนะครับ ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันขายปี 2020 นะครับ ขายมา 3 ปีละตัวนี้นะครับปีนี้สองปีนี้นะครับ ก็ขายมา 3 ปีละ นะครับ แต่ทีเนี้ยความหายากเนี่ย ตัวนี้หายากไหม ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้หายากไหม หายากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นกล่องเมื่อขาย 40 ปีที่แล้ว การวางขายขายที่ Gundam Base แล้ว 3 ปีที่แล้วเนี่ย มันก็ยัง Gundam Base ประเทศไทยก็เพิ่งเปิดด้วย แต่ก็ยังตัวเนี้ยตอนนั้นผมจำได้ว่าไม่มีเข้ามานะครับ ตัวเนี้ยตอนนั้นจะขายที่ Gundam Base โตเกียวเป็นหลักเลยนะครับ ใครที่ได้ไปเที่ยวหรืออะไรเนี่ยก็จะได้ซื้อตัวนี้กลับมากันนะครับ ก็อย่างผมบอกนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่อยากได้นะครับ ความเป็นGunpla 40 ปีนะครับ มีความทรงจำทั้งหลายนะครับ ในช่วง 40 ปีของการประกอบ Gunpla เราสามารถตั้งโชว์นะครับ โชว์เทคโนโลยีของเขาทั้งตัวเทคโนโลยีการผลิต ตัวเทคโนโลยีการออกแบบนะครับ ตัวนี้อยู่ในความคิดในแบบองค์รวมแบบนั้นนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยลองหาดูนะครับ ตอนนี้หาได้เนี่ยอาจจะต้องซื้อเป็นแบบประมาณว่า สินค้ามือสอง แต่ราคามือหนึ่งเนาะก็คือต้องซื้อตามกลุ่มซื้อขายแหละครับ เพราะว่าราคาเนี่ยผมบอกก่อนตัวเนี้ยราคาตอนที่ขายอยู่เนี่ยก็คือ 5,000 เยนนะครับ 5,000 เยนเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะครับ ใช่ประมาณเกือบเกือบ 2,000 นะครับ แต่ ตอนนั้นถ้าราคาขายตอนนี้น่าจะประมาณ 2,500 2,600 แหละนะครับ ใครที่หาได้ก็จะราคาประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับก่อนว่าตัวนี้ยังไม่มีการผลิตใหม่ พอยังไม่มีการผลิตใหม่เนี่ย หรือยังไม่มีการนำเข้ามาใหม่เนี่ย ราคาก็คงจะแรงๆหน่อยนะครับ ใครที่ชอบสะสมงานในสไตล์แบบนี้ลองหามาดูนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับ โอเค ในส่วนข้อมูลนะครับสำหรับGunpla 40 ปี Memorial Set เนี่ยก็ นะครับ คงมีแค่นี้เนาะใครที่สงสัยอะไรนะครับ สามารถสอบถามเราในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวว่างๆผมไปตอบ แต่ตัวนี้ไม่ต้องมาถามผมนะครับว่าให้ผมชี้เป้าว่าจะไปซื้อที่ไหนเพราะผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องที่เราได้มานะครับ แล้วก็เอามาประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะเห็นว่ามันน่าสนใจดีนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจคลิปเรานะครับ กดติดตามช่อง K-Studio เราด้วยนะครับ เวลาเรามีงานใหม่ๆน่าสนใจเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ